กำลังจะเก็บของค่ะจาก Perth นะคะ เพื่อจะไปที่สิงคโปร์แล้วก็กลับบ้านที่เมืองไทย ได้แล้วเหรอคะ นี่นะคะคนขับรถของเราใช้เวลาเดินทาง 15 วันทั้งหมดเกือบ 4,000 กิโล ตอนนี้มาถึงแล้วที่ Perth ไปดีเลยจ้า ไปควรจะออก 6 โมงนะคะ ตอนนี้กำลัง5 โมงพอดีควรจะแบบไปนั่งขึ้นเครื่องกันละ แต่ว่า flight มัน delay จนถึง 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวต้องไปสนามบินนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุแบบว่าแขกอดันติดกระเป๋าไปจนถึงกรุงเทพเลย แต่เรานอนสิงคโปร์คืนหนึ่งถ้าไม่มีของลูกนี่ไม่อยู่ไม่ได้อะไรนะพูดหันมาสิ
หลานโจนิวโรราเมียนค่ะ
พาลูกลุย
Let's go go.
น้องนั่งได้แล้วเหรอ นั่งได้แล้วเหรอคะ ดีใจไหมได้มานั่งกับเปิ้ลมานั่งอย่างนี้เข้ากับเปิ้ลได้แล้ว น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้เฮียให้เฮีย เฮียเฮียนะ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ น้องสบายใจทั้งคู่เลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเก็บของค่ะจาก Perth นะคะ เพื่อจะไปที่สิงคโปร์แล้วก็กลับบ้านที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นกระบวนการแบบว่าทุกครั้งที่เราจะแพ็คย้ายบ้านหรือย้ายประเทศมีความวุ่นวายรุงรังประมาณนี้ ส่วนเด็กคนนี้ที่อยู่ด้านหลัง ไม่ยอมอยู่เองก็เลยมาห้อยติดทำความสะอาดด้วยอย่างเงี้ยยิ้มมีความสุข ถ้าอยู่เองนี่ก็จะเอ๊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 ะใคร แล้วคนนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ล่ะครับ
เลย
สวัสดีครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
มา go forward go forward ready set go
โอ้โหว้าว อีกทีนึง one two
Ready set เอานะเมลินพร้อมนะคะ Ready set go โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าว Ready set go <laughs> ไหนไหนตบมือให้น้องสิว้าวสิ เอาว้าว ready set go เราก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางค่ะ เข้าสนามบินจ้า ถึงแล้วจ้าฟรีแมนโทตอนนี้เวลาแบบเกือบบ่ายโมงแล้วนะ มีเวลาเดินที่นี่อยู่แค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง ไม่น่าจะได้ไป museum ไม่ได้ไป prison ไม่น่าจะได้ไปสักที่เลย สิ่งที่น่าจะได้ทำก็คือเดินแถวนี้แหละประมาณชั่วโมงกว่า หาอะไรกินเร็วๆ แล้วก็เราก็จะเดินทางไปสนามบินกันแล้วจ้า Quick lunch today นะคะ ไม่ได้มีเวลากินข้าวเที่ยงเยอะ เราก็เลยมากินแบบเหมือนฟาสต์ฟู้ดแบบญี่ปุ่นที่มันได้ 4.8 เนี่ย แล้วคนก็เยอะมากเลยต่อคิวยาวมาก มันน่าจะอร่อยแหละ ลองชิมดูว่าเป็นยังไง ที่แน่ๆก็คือรสชาติไม่รู้ แต่ว่าราคาถูกอยู่แหละ กินแล้วแบบสองคนประมาณ20 เหรียญถือว่าใช้ได้เลย ตอนนี้นะคะแม่พิมพ์กับป้าป้าก็แล้วก็มารีนด้วย มาเดินออกเดทกัน มีเวลาออกเดท 8 นาที เพราะเด็กๆไปเล่น playground แล้วกำลังเดินไปเอารถเพื่อขับมารับเด็กๆนะคะ เมืองมันน่าอยู่มากเลยเนี่ยที่ Perth อ่ะอันนี้ตรงฟรีแมนเทิลนะ มันสวยแล้วมันมี shop ตามถนนลายทางเนี่ย เยอะมากแล้วก็มันเป็น low rise ซึ่งแบบ มันดูน่าอยู่แล้วก็ตกแต่งอะไรต่างๆมันดูอบอุ่นไปหมดเลยอะที่เนี่ย ตอนนี้ก็มาเอารถ มาเอารถ อาจารย์หนึ่งไม่ไปแล้วเราไปสนามบินกัน อาจารย์หนึ่งไว้ อาจารย์หนึ่งไว้ It's too tired. Almost 3 almost 3 เกือบ3 โมงแล้วไม่ยอมหลับนี่เพิ่งมาหลับได้ สลบไปเลย
น้ำไหม
เล่นที่ฟรีแมนเทิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไกลขึ้นเครื่องบินไปสิงคโปร์กัน
ร้อนมาก
อ๋อ มัวแต่เล่นใช่ปะ ถึงแล้วนะคะที่สนามบิน Perth ค่ะ แล้วรถคันนี้ที่เราใช้มาทั้งหมด 15 วันกำลังจะไป return นะ เยี่ยมมากเลยเป็นรถตู้ที่เหมาะกับบ้านเรามากเลยสำหรับ 8 คนที่เราเดินทางรวมกับเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไป return แล้วป้าป้าเดี๋ยว you ไป return ใช่ไหม
ใช่
โอเค ที่เหลือเดี๋ยวก็มีของมากมายเดี๋ยวให้ดูของเรานะ นี่ เก็บของกันใหญ่เลย เดี๋ยวต้องเข้าไปแล้วนะ แล้วคนนี้ต้องอุ้มตลอดเวลาเลยเหรอคะมาม่า เอาลงไม่ได้นี่ของของเราอะ ป๊อปแปะป๊อปแปะ นี่นะคะ คนขับรถของเราใช้เวลาเดินทาง 15 วันทั้งหมดเกือบ 4,000 กิโล ตอนนี้มาถึงแล้วที่ Perth Airport กำลังจะไปแล้วเอาปะลับปะแปะมาละมาละ ไปไหนเมลิน หน่อยนี่นอหน่อยนี่นอ bye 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 เรา
บ๊ายบายเมลินบ๊ายบาย
bye bye ป้าป้าก่อน bye bye ป้าป้า Flight delay จ้า flight ควรจะออก6โมงนะคะ ตอนนี้กำลัง5โมงพอดีควรจะแบบไปนั่งขึ้นเครื่องกันละ แต่ว่า flight มัน delay จนถึง3ทุ่มครึ่ง ก็เลยต้องมาหาที่โตเตกันจนถึง3ทุ่มครึ่งมาหาข้าวกินให้เด็กๆ ไม่สามารถอยู่สนามบินได้ <laughs> ไม่มีอะไรกินเลย ตอนแรกขับรถจะแบบว่าไปคืนแล้ว แล้วก็แบบวุ่นวายวุ่นวายกันที่จริงน่าจะถ่ายวิดีโอไว้ความแบบเอิกระเหิกเงี้ย แล้วก็ Google Map เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ที่จะหาที่ได้ว่าแบบ อยู่ที่ไหนได้ เลยมาที่มอนี้ปรากฏมอนี้กลายเป็น outlet ก็เจ๋งดีมี outlet เดี๋ยวเดินสักพักหนึ่ง10 นาที เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินให้ลูกแล้วค่ะ ได้อยู่ australia นานขึ้นตามคำขอเลยบอกอยากอยู่ australia ได้อยู่เลยค่ะ ยังอยู่ที่ Perth กันอยู่เลยค่ะ ตอนนี้มาแถววิกตอเรียพาร์คนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ในนี้มาแบบร้านราเมนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากต่อแถวกันยาวด้านนอกเนี่ยค่ะ แล้วก็เรามากินราเมนกันก่อนจะขึ้นเครื่องนะ ก็ดีเหมือนกันได้ explore อีกหนึ่ง neighborhood ใน Perth นะคะ ไม่ไกลจากสนามบินนะคะขับรถแค่15 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเราจะน่ากินแค่ไหนนะ Area แถวนี้ที่เรามามันเรียกว่า Victoria Park นะ มันเป็น area ที่แบบใกล้สนามบิน แล้วก็มีร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย มีน่าจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับเอเชียทาวน์เนาะมาม่าเนาะ
ใช่
มันเหมือนร้านอาหารเอเชียเยอะมากสุดๆเลย แล้วก็มีทั้ง
แต่ส่วนใหญ่เป็น
ไทย
เกาหลีเป็นญี่ปุ่น
มีญี่ปุ่น มีจีน
มีจีนใช่
มีเวียดนาม โอ้ดูร้านนั้นคนเต็มเลย
พออะไร
ที่พอร้านนั้นน่าจะอร่อยมาก คนจองติวเต็มเลย
ใช่ มันเป็นเส้นสดแม่พิมพ์ เป็นหลานโจราเมียนหนิวโรราเมียน
อะไรนะพูดหันมาสิ
หลานโจหนิวโรราเมียนค่ะ
<laughs> มาร้านไอติมกันนะ มีคนเยอะมากเลย มันชื่อว่าโยชิ ซึ่งเป็นแบบไอติมน่าจะแบบดังมั้งที่ Perth เนี่ย ได้อะไรมา
ไอติมไอติม
เดี๋ยวมาชิมกันนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันอร่อยแค่ไหนทำไมคนถึงซื้อกันเยอะเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวต้องไปสนามบินนะคะ เพราะว่ามันมีเหตุแบบว่าแท็กอดันติดกระเป๋าไปจนถึงกรุงเทพเลย แต่เรานอนสิงคโปร์คืนหนึ่งถ้าไม่มีของลูกนี่ไม่อยู่ไม่ได้ แล้วนมอีกอ่ะ นมที่แช่แข็งของแม่อีกต้องเอาออกมาไปแช่แข็งที่โรงแรมเราไอ้ยา โอเค กลับมาที่สนามบินอีกรอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เช็คอินกระเป๋าอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้เมื่อกี้ที่แบบซื้อของเพิ่มอ่ะ 280 เหรียญ tax refund ได้ 300 เหรียญ อีก 20 เหรียญจะถึงไม่งั้นได้เงินคืนแล้วว้าย ร้านไม่บอก เราบอกถามร้านว่าเท่าไหร่ ร้านบอก no minimum ไม่เป็นไร ถือว่าเรียนรู้ไปนะจ๊ะ แล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นไป international departure นะคะ
บ๊ายบายพ่อ ไปเจอกัน
พอจะร้องไห้แล้ว เดี๋ยวอีพอจะร้องไห้แล้ว
โอเค บ๊ายบาย
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว ไฟมัน delay แล้ว delay อีกกันนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องมาปั๊มนม ยืนปั๊มอยู่ในสนามบินอย่างเงี้ย ตอนเครื่องขึ้นเมริน อ้วก ออกมาเต็มหมดเลย ตอนนี้เพิ่ง clean up เสร็จเรียบร้อย มาลีนตื่นเพราะคนด้านหน้าร้องไห้เสียงดังมาก ตอนนี้เมลินหลับไปแล้ว มิลานหลับไปแล้ว มาลีนตื่น เดินทางกับเด็กจ้า ถึงสิงคโปร์แล้วตอนนี้เป็นเวลาตี 3:30นะคะ ทุกคนก็ตาใส ง่วงมากเลยนี่แบบโทรมสุดๆเลยตอนขาลงน้องก็แบบว่ามีปัญหาหูนิดนึงแต่น้องก็ได้กินมือ ป้าป้ากินมือน้อง กินขวดนมกินเต้าแม่ไปทำให้น้องไม่ร้องไห้ในเครื่องนะคะ เป็นไงบ้าง หลับสบายไหม
หลับสบายหลับทั้งเครื่องตอนนี้ใกล้เช้าแล้ว
เป็นไงหน้าเฮีย ตอนนี้ก็มาเช็คอินนะคะ ที่โรงแรมดุสิตธานีลากูน่าค่ะ ขับรถจากสนามบินมา 5 นาที เราแบบกะว่าจะมาที่นี่แล้วก็แบบได้ spend a whole night sleeping in a beautiful bed แล้วก็แบบว่าสบายตัว ปรากฏจะน่าจะได้นอนแค่ 2 ชั่วโมงตอนนี้ตี 5แล้วค่ะ เด็กๆยังตื่นเต้นกันอยู่เลย กว่าจะลงนอนน่าจะแบบ6 โมงเช้าอ่ะ บ้าเราไม่ได้ และแล้วก็ถึงห้องนอนแล้วนะคะ ตี 5ลูกก็หลับไปแล้วเดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงก็ต้องตื่นมาใหม่เพื่อจะไป MOM กับมารีนเพื่อจะให้การ์ดสิงคโปร์มารีนนะ ไปนอนก่อนนะคะสำหรับ long long trip ในวันนี้
ขอกดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Let's go go เย้เจ้าโด